สวัสดีแฟนฟุตบอลทุกท่านนะครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ insight บอลสเปน ติดตามความเคลื่อนไหววงการฟุตบอลสเปนประจำวันนี้กันเลยครับ เริ่มต้นกันที่เรื่องของเรอัลมาดริดนะครับ ความน่าจะเป็นในการรั้งตัวมาโก อาเซนซิโอตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว มีข่าวว่าล่าสุดนั้นอาร์เซน่อลพยายามจะติดต่อกับเอเย่นต์ของอาเซนซิโอนะครับเพื่อจะคุยเรื่องของความเป็นไปได้ในการดึงตัวปีกชาวสเปนรายนี้มาร่วมทีมนะครับ มีรายงานจากหลายๆสื่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสปอร์ตหรือว่าเดอะบิลเลอร์นั้นก็ออกมาเปิดเผยว่าอาร์เซน่อลนั้นได้พยายามติดต่อกับเอเย่นต์ของมาโก อาเซนซิโอนักเตะเรอัลมาดริดรายนี้แล้วนะครับ ว่าเป็นไปได้ไหมที่อาเซนซิโอเองจะย้ายมาร่วมทีม โดยสัญญาของอาเซนซิโอกับเรอัลมาดริดนั้นก็เหลืออีกแค่ 12 เดือนสุดท้ายหรือว่าปีเดียวเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ก็พยายามจะเจรจาเรื่องการขยายสัญญาอยู่ซึ่งตามข่าวแล้ว deadline ที่ทางด้านของเรอัลมาดริดขีดไว้คือ 20 มิถุนายนนะครับ อยากให้อาเซนซิโอตัดสินใจว่าจะต่อสัญญา renew contract หรือเปล่า หรือจะไม่ต่อสัญญาจะได้พิจารณาเปิดรับข้อเสนออื่นๆ นี่คือเส้นตายตามข่าวนะครับว่าเรอัลมาดริดขีดไว้ว่า 20 มิถุนายนนะคุณต้องตัดสินใจได้แล้ว แน่นอนว่ามีหลายทีมนั้นสนใจในตัวอาเซนซิโอนะครับ มีข่าวก่อนหน้านี้ทั้งลิเวอร์พูลแมนยูแล้วก็สเปอร์ แต่ที่เป็นข่าวล่าสุดคืออาร์เซนอลครับ ผมขออนุญาตตัดลิเวอร์พูลแล้วกันลิเวอร์พูลคงไม่น่าจะอยากได้อาเซนซิโอนาทีนี้แล้วแมนยูเองก็ไม่น่าจะใช่นะครับ รวมไปถึงสเปอร์สเปอร์เนี่ยอาจจะเป็นไปได้หน่อย แต่ว่าอาร์เซนอลเองก็เป็นตัวเลือกที่มาแรงณนาทีนี้นะครับอาร์เซนอลพยายามติดต่อกับเอเย่นพูดถึงความเป็นไปได้ ซึ่งค่าตัวนั้นก็ต้องบอกว่าตามข่าวที่สื่อต่างประเทศรายงานแล้วเรอัลมาดริดอาจจะเรียกสูงถึง 43 ล้านปอนด์ซึ่งเอาจริงมันสูงเกินไปนะครับ แต่ว่าด้วยราคานักเตะขนาดนี้กับอายุการใช้งาน คือตอนนี้อาเซนซิโออายุแค่ 26 ปีเท่านั้น เจ้าตัวยังไปได้ไกลครับ ยังมีเวลาในการเล่นอีกเยอะ ไม่แปลกที่เรอัลมาดริดเองจะตั้งราคาไว้สูงที่ 43 ล้าน ถึงแม้ว่าอาเซนซิโอเองจะไม่ได้เป็นตัวหลักในทีมสักเท่าไหร่ มีเข้าออกไม่ได้ยึดแบบตายตัวถาวรนะครับ แต่ว่าอาเซนซิโอเองนั้นยังเป็นตัวหลักในทีมชาติสเปน ยังคงอยู่ใน squad ทีมชาติสเปน ชุดที่เพิ่งจะจบเนชั่นลีกในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ไป ซึ่งก่อนหน้านี้นักข่าวไปถามทางด้านของอาเซนซิโอในแคมป์ทีมชาติสเปนเลยครับว่าเฮ้ยอนาคตของคุณเป็นอย่างไรอาเซนซิโอตอบว่าตอนนี้เจ้าตัวขอโฟกัสกับทีมชาติสเปนก่อนเพราะว่าตอนสัมภาษณ์ไปอยู่ที่แคมป์ทีมชาติสเปนนะครับอาเซนซิโอบอกว่าขอโฟกัสกับทีมชาติก่อน แล้วค่อยคิดเรื่องอนาคต ซึ่งตอนนี้โปรแกรมทีมชาติสเปนมันหมดแล้ว แล้วมันก็เข้าทางกับข่าวที่สื่อต่างประเทศบอกว่ามาดริดยื่นไว้ว่า 20 มิถุนาคุณต้องตัดสินใจ ซึ่งตอนนี้แคมป์ทีมชาติมันจบแล้วครับ หลังจากสเปนลงเล่นไปในเกมล่าสุดในเนชั่นลีกอีกโปรแกรมอีกทีนึงก็กันยายนนู่นเลยนะครับทำให้อาเซนซิโอเองจำเป็นต้องตัดสินใจในช่วงสัปดาห์นี้แหละ อเซนซิโอ ให้สัมภาษณ์บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้มีแค่2ทางเลือกสื่อถามว่าคุณจะย้ายหรือคุณจะต่อสัญญาอเซนซิโอบอกว่าจริงๆแล้วเขามี3 option ย้ายทีมต่อสัญญาหรืออยู่จนครบสัญญา อเซนซิโอบอกไว้เลยครับว่าเขามี3 option เท่ากับว่า สิ่งที่เขาเองต้องคิดว่ายังไงดีเรื่องของการไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกของอาร์เซนอลสื่อเองก็ยกมาเหมือนกันนะครับว่านี่เป็นเหตุผลหลักที่ทำให้อาร์เซนอลเองอาจจะตัดสินใจไม่ไปร่วมทีมอาร์เซนอล แต่ไพ่ตายที่อาร์เซนอลเสนอให้อเซนซิโอบอกว่าถ้าคุณย้ายมาผมการันตีคุณได้เล่นเต็มเม็ดเต็มหน่วยแน่ๆซึ่งมันประจวบเหมาะกับการที่ทางด้านของปลายปีนี้มันจะมีฟุตบอลโลกครับอาร์เซนอลเองถึงแม้ว่าจะเป็นตัว ที่อยู่ใน squad ทีมชาติปัจจุบันแต่ไม่มีใครการันตีว่าถ้าเปิดฤดูกาลมาแล้วเขาไม่ได้เล่นเขาถูกจับดองเขาไม่ได้เป็นตัวหลักของทีม เขาจะหลุดจากทีมชาติไม่ได้ไปฟุตบอลโลกนี่คือสิ่งที่อาเซนซิโออาจจะคิดอยู่ก็ได้อาร์เซนอลเลยจี้จุดนี้เลยว่าถ้าคุณย้ายมา ถึงแม้ผมไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกแต่คุณได้เล่น นี่คือจุดที่อาร์เซนอลพยายามจะเปิดไพ่ขึ้นมาแล้วบอกว่าเลือกผมเถอะ รอดูครับ ไพ่ที่ว่าไว้จะได้ผลหรือเปล่าแล้วก็เส้นตายที่มาดริดขีดไว้ว่าขอให้ตัดสินใจก่อนวันที่ 20 มิถุนายนจะเป็นตามข่าวรายงานออกมาหรือไม่และอาเซนซิโอจะเลือกทางไหนแต่แฟนๆอาร์เซนอลเองก็ นาทีนี้ก็อาจจะพอยิ้มๆได้นะครับอาเซนซิโอเองถ้ามาผมเชื่อว่าน่าจะเป็นตัวหลักของทีมได้ดีแล้วก็น่าจะเรียกกระแสแฟนบอล ได้ดีด้วยเนื่องจากอาเซนซิโอเป็นนักเตะที่ต้องบอกว่า popular พอสมควรเลยนะครับติดตามข่าวนี้ให้ดีนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ได้ฟังกันเรื่อยๆแล้วกัน มาที่เรื่องราวของอัลเมเรียนะครับจับพลัดจับผลูได้เงินฟรีๆไป10ล้านยูโรจากดีลของดาวินนูนเยส จากรายงานข่าวที่ค่อนข้างจะการันตีแล้วล่ะครับว่าดาวินนูนเยสนั้นได้ย้ายจากเบนฟิก้าไปสู่ลิเวอร์พูลครับจบที่ค่าตัวประมาณ75ล้านบวก option เสริมอีก25ล้านก็100ล้านยูโรนะครับ ส่วนแบ่งตรงนี้เนี่ย จะตกมาถึงอัลเมเรียประมาณ10ล้านยูโรด้วยกันเนื่องจากว่าตอนที่อัลเมเรียนั้นขายให้กับเบนฟิก้าครับอัลเมเรียเนี่ยซื้อทางด้านของดาวินนูนเยสมาแค่10ล้านยูโรนะครับแล้วขายให้กับเบนฟิก้าไป24ล้านยูโรแต่ทำ option ไว้ครับว่าถ้าหากว่า เบนฟิก้า ขายนูนเยสในครั้งต่อไปทางอัลเมเรียนั้นจะได้ส่วนแบ่งด้วย ก็ขึ้นอยู่ว่าราคาของเบนฟิก้านั้นขายเท่าไหร่นะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ครับว่าขายไปเท่านี้ก็จะแบ่งให้กับทางด้านของเบนฟิก้ากี่เปอร์เซ็นต์ก็คุยกันไปสรุปออกมาแล้วได้10ล้านยูโร ดาวิดนูนเยสก็จะ ตรวจร่างกายกับลิเวอร์พูลซึ่งจริงๆแล้วตอนลงคลิปก็อาจจะมีเรื่องราวของการเซ็นสัญญาตรวจร่างกายอะไรอาจจะจบไปแล้วก็ได้นะครับแต่ว่าคือล่าสุดในเบนฟิก้าแถลงแล้วว่าขายแน่นอนนะครับทุกอย่างไม่น่าพลิกแล้วเหลือแค่ตรวจร่างกายถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็สวมเครื่องแบบหงแดงลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนและอัลเมเรียรับเลย10ล้านครับ ปิดท้ายกันที่เรื่องของดาวรุ่งผู้รักษาประตูทีมชาติสหรัฐอเมริกาครับ ประตูรายนี้ 18 ปีเท่านั้น แต่ว่าหลาย ๆ ทีมจ้องตาเป็นมันเลย หนึ่งในนั้นคือเรอัลมาดริดครับ เรอัลมาดริดนั้นอยากได้ประตูคนนี้มากครับ นั่นคือกาเบรียล สกากาสโลนีนาเรียกสั้นๆว่ากาก้าแล้วกันนะครับ ประตูรายนี้เนี่ยถือว่าเป็นประตูที่หลาย ๆ คนจับตามองมาดริดพยายามจะเสนอข้อเสนอไปเรื่อย ๆ ครับ ให้ไปขนาดนี้ชิคาโกไฟ ทีมต้นสังกัดเองก็ปัดปัดไปเรื่อย จนสุดท้ายมีข่าวว่า จะโดนปาดหน้าโดยเชลซี เชลซียื่นเลยครับ 10 ล้านยูโร ให้กับชิคาโกไฟบอกจะเอากาก้าสโลนีนาคนนี้ กลายเป็นว่าชิคาโกไฟอาจจะตอบรับข้อเสนอของเชลซี และมาดริดเองอาจจะต้องเสียดาวรุ่งที่เขาตามมาตลอด ถามว่าสโลลีนานั้น เด่นอย่างไร ผมเองก็ไม่ได้ดูเขาเล่นแบบจริงจังแต่ว่าก็ได้ดูคลิปกันมาบ้างแล้วครับ เป็นประตูที่รูปร่างสูงใหญ่ แล้วก็ปฏิกิริยาดีมากๆ ยืนตำแหน่งดี ปฏิกิริยาว่องไว ซึ่งหาได้ยากกับประตูตัวใหญ่และว่องไวขนาดนี้ ถ้าให้เปรียบเทียบก็น่าจะเป็นดอนนาลุมมา ประมาณนั้นเลยครับ สูงใหญ่ตัวใหญ่นะครับ ไม่ใช่สูงอย่างเดียวสูงแล้วก็ตัวใหญ่ด้วย แถมปฏิกิริยาในการความว่องไวในการ reaction reflex ต่างๆ ของผู้รักษาประตูถือว่ายอดเยี่ยมมากดีมาก แล้วก็การออกมาตัด การดวล1ต่อ1กับศูนย์หน้าเนี่ยค่อนข้างจะเป๊ะมาก การออกมาตัดลูกดุดเดียว รวมไปถึงการเซฟจุดโทษก็มีให้เห็นเหมือนกัน แต่ก็ต้องบอกไว้ว่าก็ไม่รู้ว่าจะดีจริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเวลาคลิปไฮไลท์ที่เขาตัดกันมาใน YouTube เขาก็ตัดแต่คลิปดีๆครับ ความผิดพลาดมันไม่ค่อยตัดเข้ามาให้เห็นหรอก แต่แน่นอนครับว่า เรอัลมาดริดอยากได้และเชลซีกำลังจะปาดหน้าไปครองด้วยราคา 10.5 ล้าน นี่คือความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนประจำวันนี้นะครับ มีอะไรสอบถามหรือว่าอยากให้พูดคุยเรื่องไหน คอมเมนต์เข้ามาได้ใต้คลิปเลยนะครับ ฝากติดตาม insight บอลสเปนไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ